สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดกล่องนะคะที่ได้มานะคะ เป็นกระเป๋าของ Michael Kors ค่ะ ซึ่งน่าจะลดอยู่ที่ราวๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ดูมาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูมาหลายรูปแบบมากๆเลย แต่ว่ามาได้ใบนี้ซึ่งเป็นแบบไม่ได้อยู่ในความคาดหมาย เพราะว่าคือปูก็ดูนั่งดูไปนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเขาถึง Black Friday แต่ว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ Black Friday เลย จะอยู่ในเว็บไซต์ของ Zalando ซึ่ง ในฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะมีอยู่สอง Zalando ก็คือเป็น Zalando ธรรมดานะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ทั่วๆไปสั่งซื้อของออนไลน์ทั่วๆไป แล้วก็มีเว็บหนึ่งที่เป็น Zalando Privé ซึ่งปูก็ได้ของของเขามาหลายชิ้นอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าในเว็บไซต์ของ Zalando Privé เนี่ยก็จะลดสินค้านี่เยอะมากๆ แล้วก็สินค้าก็ไม่ได้อยู่แบบประจำนะคะ เขาก็จะหมุนเวียนแบรนด์อื่นมาวนกันไปวนกันมา แล้วก็มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ทั้งของผู้หญิงผู้ชายทั้งของเด็กของแต่งบ้านของใช้อะไรจุกจิกเยอะแยะมากมายจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป แล้วก็กระเป๋าที่ปูได้มาเนี่ยเขาก็อยู่แค่เอามาขายในออนไลน์เนี่ยอยู่แค่สองวันเท่านั้นเองค่ะ ก็ถ้าใครอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Zalando Privé ก็จะได้ของดีแล้วก็ถูกนั่นเองค่ะ ก็จ่ายในราคาที่ถูกลงแล้วก็ได้ของดีเนี่ยค่ะ ก็พิมพ์เข้าไปตามนี้ได้นะคะ เพราะว่าปูก็ได้ของของเขาเนี่ยมาหลายชิ้นเลยนะคะ ก็เป็นทั้งนาฬิการองเท้าอะไรบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละถ้าใครอยากจะได้ของดีแล้วก็จ่ายในราคาที่ถูกลงเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน Zalando Privé ได้นะคะ เพราะว่าปูก็เข้าไปส่องทุกวันเลยว่าวันนี้มีของแบรนด์อะไรหมุนเวียนมาบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเข้าไปดูอยู่ทุกวัน แล้วก็เขาก็บริการดีจัดส่งไวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่กระเป๋าที่ปูได้มาเนี่ยก็คือปูก็ตอบโจทย์ในความที่ปูอยากได้ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยปูอยากจะได้มาใช้งานแบบสมบุกสมบันในแต่ละวันนะคะ เพราะว่ากระเป๋าที่ปูถือใช้ทุกวันเนี่ยมันจะต้องสามารถสมบุกสมบันได้นะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ใส่ของด้านในเนี่ยแบ่งฟังก์ชันได้ ค่อนข้างที่จะ แบ่งให้เราเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าปูของเยอะมาก แล้วก็ของจุกจิกเยอะมาก คือถ้าเกิดว่าไม่มีแบ่งด้านในเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหาของลำบากนะคะ เราก็ต้องซื้อ ที่เป็นกระเป๋าแยกที่เป็นแบบแบ่งฟังก์ชันมาใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยอันเนี้ยมันแบ่งแยกมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปูก็ต้องการที่จะเปลี่ยนกระเป๋าด้วยที่จะเป็นกระเป๋าที่จะใช้ภายในที่เป็นแบบใบใหม่ใบที่จะใช้ไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็เลยตัดสินใจมานานแล้ว แล้วก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะซื้อกระเป๋ามาเปลี่ยนใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเล็งๆไว้แต่อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับ Black Friday นะคะ เพราะว่าคือเขาก็ลดอยู่แล้วในเว็บไซต์ Zalando Privé เนี่ยคือเขาลดเยอะอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ปูก็เลยตัดสินใจซื้อมาแล้วก็ได้มาตามที่ตรงที่เราอยากจะได้พอดี เพราะว่าเขาตอบโจทย์ทั้ง ฟังก์ชันด้านในที่เราอยากจะได้มาใช้สอย แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของราคาที่ลดลงมาเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวไปเปิดดูกันเลยค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เปิดกล่องรอไว้เช่นเดิมจะบอกว่าราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า ยูโรนะคะ Michael Kors ที่เป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ ที่เป็นกระเป๋าถือเนี่ยค่ะ แล้วก็ราคาที่ปูได้มาเนี่ยก็อยู่ที่ลดลงมาแล้วนะคะ น่าจะอยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยูโร แล้วเวลาที่ปูซื้อกระเป๋าเนี่ยคือคิดเยอะมากกว่าจะได้ใบนี้มานะคะ ก็ดูมาหลายยี่ห้อเลย แล้วก็คือแล้วในเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่มีหุ่นที่แบบว่ามาถือให้เราดูอะไรเงี้ย ปูก็จินตนาการภาพไม่ออกว่าเขาจะ แบบเป็นรูปแบบลักษณะอะไรประมาณไหนนะคะ ปูก็เลยไปอ่านดูว่าไซส์ขนาดของกระเป๋าเนี่ยมันเท่าใกล้เคียงกับที่ปูใช้อยู่ปัจจุในปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพราะว่ากระเป๋าที่ปูใช้อยู่ก็ สามารถที่จะใส่ของอะไรได้เยอะอยู่นะคะ ก็เลยมาเทียบวัดใช้ตลับเมตรเนี่ยมาวัดใบเก่า แล้วก็มาเทียบดูจากที่เป็นในไซส์ที่เขาบอกในเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยค่ะ เพราะว่าปูไม่เห็นภาพที่เขามีหุ่นที่แบบ มาสะพายให้เราดูอะไรเงี้ย ปูก็จินตนาการไม่ออกก็เลยต้องเอาตลับเมตรมาวัดค่ะ คือคิดเยอะมาก เพราะว่ากลัวที่เดี๋ยวเราเสียตังค์ไปแล้วเราก็ไม่ได้อย่างที่เราอยากจะได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาแอบเปิดดูไปก่อนหน้านี้แล้วก็เลยเออมันก็โอเคเลยแหละ แล้วก็ คือกระเป๋าที่จะใช้เป็น daily bag เนี่ยจะต้องสามารถสมบุกสมบันได้ คือลุยๆไปกับเราได้ในทุกวัน เพราะว่าเราใช้งานเขาทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็ตอบโจทย์ดีมากๆ เพราะว่าเขามีช่องเล็กช่องน้อย มีแบ่งสัดส่วนให้เราสามารถแยกใส่ของได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็มาเปิดดูกันเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันตอบโจทย์ปูมากๆเลย คือดูมาหลายยี่ห้อมาก แล้วก็ มาลงตัวที่เจ้า Michael Kors ตัวนี้ แล้วก็คิดว่าถ้าเรายอมจ่ายไปแพงขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ก็จะได้ของดีแล้วก็สามารถใช้ไปอย่างยาว แบบยาวๆนานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละอย่างที่ปูได้บอกไปนะคะสำหรับใครที่อยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยลองเข้าไปส่องๆได้นะคะใน Zalando Privé เนี่ยก็จะได้ของดีแล้วก็จ่ายในราคาที่ถูกลงเนี่ยค่ะก็จะได้เป็นใบนี้มาแล้วก็อันนี้ก็เป็นโลโก้ของเขาค่ะที่เป็นโลโก้ที่เป็นตัวหนังสือที่เป็น เอ็ม เค นั่นเองค่ะแล้วก็หนังเนี่ยนี่มีความนิ่มมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ปูเคยซื้อกระเป๋าที่เป็นแบบว่าอาจจะราคาแบบกลางๆอะไรเงี้ยคือใช้ไปยังไงหนังมันรู้สึกว่าหนังมันยังแข็งอยู่เลยนะคะปูชอบใช้กระเป๋าที่หนังมันนิ่มๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันสบายสำหรับที่เราใช้งานอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่ปูได้บอกไปฟังก์ชันด้านในต้องตอบโจทย์ที่ปูอยากจะได้ด้วยก็คือสามารถแบ่ง แบ่งด้านในไว้ให้เราเรียบร้อยให้เราแบ่งแยกใส่ของได้อะไรเงี้ยค่ะคือปูดูรายละเอียดเยอะมากกว่าที่จะได้ของมาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยปูดูรายละเอียดเยอะมากเพราะว่าเวลาที่เราจะเสียตังอะไรไป แพงๆประมาณนึงเนี่ยเราต้องดูให้คุ้มกับเงินที่เสียไปคือปูจะตั้งคอนเซปต์มาตรฐานของตัวเองไว้อย่างนี้เลยค่ะก็เนี่ยมันก็คือตอบโจทย์ให้ปูได้ดีมากก็คือแบ่งเป็นสามช่องด้วยนะคะแล้วก็มีตัวติดตรงนี้ด้วยค่ะในช่องริมๆเนี่ยเขาก็จะจะมีตัวติดให้เราด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ จะมีช่องที่เป็นแบบช่องซิปตรงกลางด้านในด้วยนะคะเป็นแบบช่องเล็กๆย่อยๆอะไรเงี้ยแบ่งให้เราใช้งานได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบแบ่ง มีช่องแบ่งให้เราเล็กๆใช้งานได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า กระเป๋าหนังเนี่ยมันมันแบบว่าหนังมันดีมากๆเลยค่ะทุกคนคือแบบเออ ดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็สามารถที่จะเป็นทั้งในวันที่เราสามารถเป็นทางการก็ได้แล้วก็ในสามารถที่จะเป็น daily bag ให้เราก็ได้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่ work มากๆเพราะว่ากระเป๋าในแต่ละวันของปูเนี่ยคือใช้งานแบบสมบูรณ์สมบันมากๆใส่ของก็เยอะมากๆแล้วก็ คือเขาจะต้องแบบว่าลุยไปกับเราได้ในทุกวันนะคะเดี๋ยวปูจะมาตัดพวกนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวจะมา แกะให้ดูอีกทีค่ะ นี่ก็เป็นชื่อรุ่นนะคะที่เขาใส่มาในกระเป๋าด้วยนั่นเองค่ะก็เนี่ยค่ะเขาจะมีชื่อว่า เอส เอ็กซ์ นะคะที่เป็นสีดำ เนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น การ์ดต่างๆนะคะของ Michael Kors ของเขาที่เขาให้มาในกระเป๋านั่นเองค่ะก็เนี่ยค่ะปูก็ แกะกระดาษนะคะออกไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมทั้งใส่ สายสะพายกระเป๋าไปด้วยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะคือเป็นอะไรที่มันรู้สึกหนังนิ่มมากแล้วก็เรียบๆง่ายๆนะคะแล้วก็นั่นแหละปูก็ชอบอะไรที่เรียบๆง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเขาตอบโจทย์ได้ดีสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของปูแล้วก็ใบก็ไม่ถึงกับใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็คือพอเราใส่ของเยอะๆแล้วเราสะพายเนี่ยหลายๆนานๆไปเนี่ยนะคะมันก็จะปวดไหล่ได้นั่นเองค่ะก็เนี่ยค่ะอย่างที่ปูได้บอกไปนะคะชอบฟังก์ชันการใช้งานของเขามากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่ามัน work มากๆเลยค่ะทุกคนที่ได้ใบนี้มานั่นเองค่ะก็นั่นแหละแล้วก็เนี่ยค่ะก็เป็นของ Michael Kors นั่นเองค่ะที่ปูได้มาที่จะ ใช้ในปีใหม่ที่ในปีถัดไป สองพันห้าร้อยสิบหก นั่นเองค่ะก็นั่นแหละก็เลยได้ใบนี้มานะคะแล้วก็หนังเนี่ยดีมากๆเลยค่ะทุกคน นั่นแหละก็คือถ้าเรายอมที่จะจ่ายแพงไปนิดนึงนะคะเราก็จะได้ของที่มาใช้ได้อย่างยาวนานแล้วก็คงทนนั่นเองค่ะก็ใช้คุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไปนั่นเองค่ะก็นั่นแหละก็ตามนี้ค่ะทุกคนด้านในเนี่ยก็ดีมากๆเลย ปลื้มปริ่มมากเลยค่ะที่เขามีฟังก์ชันให้เราด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กช่องน้อยอะไรด้วยค่ะ work มากๆเลยเพราะว่าปูก็ชอบที่มันมีฟังก์ชันด้านในนี่แหละเลยตอบโจทย์ได้ดีมากๆแล้วก็รวมทั้งรูปแบบด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของราคาด้วยเช่นกันค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ